จิตจิตมันหลอนความคิดมันหลอนใจมันหลอนมันจะมีอะไรมันว่า สู้กับความคิดได้ไหมล่ะ มันว่า ฟัง ตอนแรกมันก็สู้ไม่ได้เพราะกำลังสติไม่ถึงมัน พอปฏิบัติธรรมจริงๆจังๆมันจึงได้รู้ แต่ใครจะบังคับความคิดได้ล่ะเอาเวทนาตัวนั้นน่ะ มันจะความคิดมันก็เร็วๆทำๆยังไม่พอยังทำตามความคิดอีก เนี่ยไม่แต่คิดมันก็ผิดแล้วนะมันก็เป็นบาปกุศลแล้วคิดทางไม่ดี คิดจะด่าคนนั้นคิดจะด่าคนนี้ ปากเปรตปากผีปากหมูปากหมามันเกิดขึ้นนะ แล้วก็ทำตามมันอีกมันจะขนาดไหน ยิ่งเป็นเราเป็นพ่อเป็นแม่นี่เป็น ผู้ที่ว่าเป็นครูสอนลูกสอนหลานนี่มันต้องทำกิริยาท่าทางเอา ตัวอย่างของตัวเองให้ลูกให้หลานเขาได้รับทราบนี่ลูกเอ้ยแม่ไป ปฏิบัติธรรมมานี่อย่างนี้อย่างนี้นะลูกนะแม่เป็นตัวอย่างให้ลูก กิริยาท่าทางคำพูดคำจาความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ต้องพร้อมหมดนะ เนี่ยมันจึงหลวงปู่ทำให้ลูกให้หลานเห็น สมัยก่อนเราก็ไม่ได้แสดงนะเรานี่ อยู่ของเราปกติเงียบไม่พูด พอมาเป็นครูเป็นบาแล้วตอนนี้เอาละเริ่มแล้ว ความอาจความหาญก็แสดงให้ลูกเห็น ความอ่อนน้อมถ่อมตนก็แสดงให้ลูกเห็นคือแสดงให้เห็นหมด คือในบางครั้งก็ต้องอาจต้องหาญ เพื่อปะทะกับสิ่งที่เลวร้ายที่อยู่ในเพศของบรรพชิตบรรพชา ที่หมู่คณะหรือครูบาอาจารย์ที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัยเราก็ต้องจำเป็นต้องสู้ ด้วยความอาจความหาญด้วยการมนุษยนาถ แล้วก็แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนในธรรมในวินัยที่มันถูกมันต้องนี่ทำอย่างนี้นะลูกทำอย่างนี้นะลูกแต่พระไม่ดีแบบนี้จะไปกราบอย่าไปไหว้นะ บัตรกุติกาผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเป็นเปรตเป็นผีจะเข้าไปคบหาสมาคมนะ นั่นก็ต้องบอกไว้หมดบอกไว้หมดนี่คือเรานี่คือสอนลูกสอนหลานคือแสดงให้ลูกเห็นด้วย สมควรที่จะกล้าอาจหาญในบางครั้งก็ต้องกล้าอาจหาญแสดงด้วยเหตุด้วยผลให้ลูกได้เห็น หรือมนุษย์เปรตมนุษย์ผีสิงสถิตในใจเราก็พยายาม ขนมันออกฆ่ามันทิ้งที่ดูนั่นถอนรากของโคนมันที่เอาออกมาใช้ทำไม พวกเปรตพวกผีเข้ามาในร่างของมนุษย์ขนมันออกที่ความโกรธเอามาทำไม ความโลภโมโทสันเอาเข้าเอาเอาเข้ามาทำไมความอิจฉาริษยาตาร้อนคนนั้นคนนี้ออกมาทำไม ความอยากด่าอยากหาเรื่องคนนั้นคนนี้เอามาหายมาเลย นั่นแหละคือตัวเปรตตัวผีเลย นั่น ร่างของมนุษย์เราเป็นร่างของมนุษย์เราต้องให้เป็นมนุษย์ที่เต็มภูมิที่ลูกด้วยจิตใจที่เป็นมนุษย์นั่น มนุษย์เป็นอะไรอ้าวมนุษย์ที่แท้เป็นแบบไหนเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร มีศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ผัวไม่เคยนอกใจเมียเมียไม่เคยนอกใจผัวนั่นพร้อมหมด คำพูดคำจาไม่มีคำว่าที่จะไปเสียดแทงหัวใจซึ่งกันและกัน กิริยาท่าทางต่างๆไม่มีคำว่าที่จะไปเสียดแทงหัวใจซึ่งกันและกันในครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนั่น เป็นตัวอย่างให้กับลูกให้กับหลาน ลูกหลานมันจะดีหรือไม่ดีตัวนั้นมันก็แล้วแต่วิบากกรรมของใครของมันแต่เราต้องเป็นตัวอย่าง ให้กับลูกให้กับหลานเมื่อลูกหลานมันเห็นตัวอย่างที่ดีของพวกเรามันก็ปฏิบัติตามนั้นตามนั้นก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ แต่พวกเราไม่ยอมฆ่ามันที่นี่ พอโกรธความโมโมโหโทสันขึ้นมาก็โอ้ยหน้าเหมือนเป็ดเหมือนผีไปส่องกระจกดูดิเหมือนเหมือนเป็ดเหมือนมนุษย์ไหมล่ะ หน้ามนุษย์ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสสง่างามชุ่มเย็นเห็นหน้าแล้วก็โอ้อยากคบหาสมาคมนั่นไม่ใช่เอาเป็ดเอาผีออกมาเป็นป้านดูหน้าบูดหน้าเบี้ยวก็มา ด่าคนนั้นก็ด่าคนนี้ทำไมจึงไม่ด่าตัวเองนั่น นี่ถ้าด่าตัวเองได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ด่าตัวเองเพื่อฆ่าเปรตฆ่าผีในจิตในใจของตัวเองนั่นนั่นนี่มันคิดอะไรก็ทำตามมันมันอยากพูดก็พูดมันอยากด่าคนนั้นคนนี้ก็ด่าไปตะพื้ตะพือและตัวเองเป็นอะไร เป็นมนุษย์ไหมล่ะ หรือเป็นเปรตเป็นผีเป็นผีหาซาตานหรือว่าเป็น เชื้อชาติของพวกสุนัขหรือพวกลิงพวกข้างมาเกิดอ้าวก็พิจารณาตัวนั้นนะ นั่นการเกิดเป็นมนุษย์ยากมากนะลูกนะไม่ใช่ธรรมดานะ ร่างเป็นมนุษย์ แม้เรารู้ ว่าเราเป็นมนุษย์ แต่เรารู้หรือยังว่าจิตใจของเราเป็นมนุษย์หรือยัง บกเข้ามาตรงนั้น แต่ถ้าเมื่อจิตใจมันยังไม่เป็นมนุษย์ก็เพียรพยายามที่ลูกนั้น เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะปฏิบัติตามนั้นนะนั่น คิดเท่านั้นมันก็เป็นบาปอกุศลจนประมาณไม่ได้ คิดโกรธคนนั้นมันก็หนักหนาสักกันแล้ว คิดจะทำลายคนนั้นคิดจะด่าคนนั้นคนนี้มันก็หนักหนาสักกันด้วยการที่พวกเธอจะไปจมในมหาเวจีนรกแล้วนี่ จะขนาดไหนแหละความคิดคิดก็เป็นบาปอกุศลแล้ว ยิ่งไปกระทำตามมันอีกโหเปรตผีก็หลั่งไหลรวมสู่ที่ใจรวมสู่ที่ใจจากการประพฤติปฏิบัติค่อยที่จะเป็นมนุษย์บ้างมันก็เป็นเปรตเป็นผีหาซาตานขึ้นมาเป็นหมูเป็นหมาขึ้นมาดูเข้าใจหรือยังนี่ เราเป็นมาก่อนทั้งนั้นแหละเราถูกอบรมนิสัยมาตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสในครูในบาก็ความคิดนี่แหละ มึงจะคิดยังไงว่าครูอาจารย์ว่า อันความคิดนั่นมันคือเปรตคือผีนั่นมันคือนรกมหาเวจีนั่น เวลาตายแล้วมันก็ไปตามความคิดนั่นแหละ นั่น เมื่อเราสามารถที่จะสกัดกั้นความคิดได้ เราเพียรพยายามที่มีสติที่ คิดแต่เราไม่ทำตามมันบึกบึนหนึ่งหาทางออกจากมันที่ฆ่ามันให้ได้ที่ นั่นแหละเวลาที่เราตายในขณะที่กำลังสู้กับพวกมันอยู่นี่นั่นเราก็ยังเข้าสู่ปรมังสุขขังได้ผมว่างั้น หรือเข้าสู่สุคติภูมิได้ ยื้อแย่งก็คือเราไม่ทำกับมันมันคิดเป็นเปรตเป็นผีมันคิดไปด่าคนนั้นไปคิดไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้เราไม่ก็ทำตามมันนะ เราหาทางออกกูไม่ไปตามมึงอ่ะมึงจะพากูลงไปนรกกูไม่ไปกับมึงอ่ะ หาทางออกที่หาทางออกหาทางออกนานหนักเข้านานหนักเข้ามันก็กำราบมันได้อ้าวกูกับมึงอย่าอยู่ร่วมโลกเห็นไหมล่ะถึงขั้นตะลุมบอลขั้นปรมัตถ์ขั้นโสตุโสเป็นโสตายเหมือนหลวงปู่เนี่ยเห็นไหมล่ะผลสุดท้ายก็เหยียบมันได้ สักแต่ว่าความคิด เอาไปมาความคิดก็เกิดละอายที่พุทธติจ้องมันอยู่มันจะคิดในทางที่เลวละอายที่ละอายไปเรื่อยๆละอายไปเรื่อยๆนั่นเห็นไหมล่ะผลสุดท้ายก็เงียบ อุ๊ยละอายพอโผล่ออกหน้ามาเพ่นพ่านว่าจะคิดในทางโลกทางอะไรสงสารสักหน่อยก็ปั๊บอายแล้วโลภโลภหน้าโลภตาแล้วเห็นไหมเปรตผีมันไม่กล้าออกมาเพ่นพ่าน นั่นเหลือแต่นั่นเหลือแต่พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสว่างสวัยข้อสามในโลกธาตุ อยู่อย่างผาสุกเย็นใจที่ตอนนี้มันจะไปไปไหนมาไหนก็อยู่อย่างสบายนะลูกนั่นนั่นสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่คนเดียวก็สบายอยู่กับหมู่ก็สบายไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน อันนี้เลยพวกเรานี่มันได้ไหมล่ะ นี่แก้เกี้ยวจากกันเหมือนหมากันคำพูดคำจาออกมาเป็นป้านมันงามไหมล่ะ นักปฏิบัติธรรมงามไหมอ่ะ เนี่ยแล้วเราเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมล่ะ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งพระศาสนาขึ้น พระองค์ต้องการสอนพวกลิงพวกค่างพวกหมูพวกหมาพวกเปรตหาซาตานให้เป็นมนุษย์ สอนได้ไหมล่ะได้นั่นจึงเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิขึ้นมา นั่นสอนเปรตสอนผีสอนพวกหมูพวกหมาพวกวัวพวกควายพวกลิงพวกค่าง นั่นพวกผีหาซาตานให้เป็นมนุษย์ จากเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ให้เป็นเทวดา จากเทวดาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ให้เป็นพรหม จากเป็นพรหมสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เข้าสู่อรูปพรหม จากอรูปพรหมสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เข้าสู่อริยะ นั่นโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ดูที่ สอนขนาดไหนพระพุทธเจ้าสอน เดี๋ยวพวกเราไม่เข้าใจที่เดี๋ยวมาเพื่อปฏิบัติมันก็แยกเขี้ยวใส่กันเหมือนหมากลับไปบ้านก็ด่าลูกด่าหลานเหมือนเป็ดเหมือนผีหาซาตานตัวหนึ่ง ยิ่งไปปฏิบัติธรรมก็ยิ่งสร้างบาปอกุศลให้กับตัวเองและทำให้ลูกให้หลานเขาเป็นบาปอกุศลเพิ่มขึ้น นี่ ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงแห่งการเป็นมนุษย์นะพ่อพูดให้ฟังนี่คือความสมบูรณ์บริบูรณ์ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นตั้งศาสนาขึ้นเพื่อต้องการฆ่าเปรตฆ่าผี ออกจากจิตจากใจของร่างมนุษย์ ฆ่าเปรตผีหาซาตานฆ่าลิงฆ่าค่างฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าวัวฆ่าควายออกจากจิตจากใจของร่างมนุษย์นี่เห็นไหมล่ะมันอยู่ในจิตในใจของพวกเรา เมื่อฆ่ามันได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์รู้กาลเทศะอุ้ยอ่อนน้อมถ่อมตนงามนะ การไปการมาการพูดการจาอุ้ยงามสง่างามอุ้ยงามอะไรขนาดนั้นนี่ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงนั่นน่ะงามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดสะอาดเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดนั่นจนสะอาดหมดจดบริสุทธิ์พุทธผ่องเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดในอริยมรรค นี่สอนขนาดนั้นนะนี่ลูกปู่พูดให้ฟัง พอพูดถึงเรื่องการเกิดมนุษย์มันยากนะลูกนะเดี๋ยวนี้ร่างเป็นมนุษย์ก็เพียรพยายามทำตัวเองให้เป็นมนุษย์จ้าสิ่งไหนที่มันไม่ดีที่มันเป็นเปรตเป็นผีในความคิดที่อะไรต่างๆก็กำจัดมันฆ่ามันซะฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์อย่าเอามันออกมาใช้ นี่ผู้กิริยาท่าทางของพวกเรานี่หลวงปู่มาอยู่กับพวกเรากี่ปีแล้ว เห็นกิริยาท่าทางก็เท่าเก่าอยู่ เวลาโกรธเวลาเขียนมันก็เป็นเปรตเป็นผีเป็นหมูเป็นหมาเป็นผีหาจานจานไปมันไม่งามอ่ะ มันต้องงามสะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในพูดให้ลูกหลานฟังนะอ่ะแค่นี้ลูกนะขอโมทนาด้วยสาธุสาธุ